สวัสดีครับผมผมบอนเชนยิมนะครับวันนี้ครับผมมีสิริมาบอกครับนี่คืออินคริสเมจิกเฮร์นะครับโอ้โหบางท่านถามว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ค่อยเห็นทรงผมพี่บอลผมงอกหรือว่าผมบางคือผมเป็นคนแบบว่าผมต้องดูแลตลอดนะผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะวันนี้ครับอินคริสเมจิกเฮร์นะครับปิดผมบางผมงอคนมีปัญหาผมบางผมงอก คุณลองใช้ตัวนี้เลย In t i s magic hair นี่เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกแล้วนะเนี่ยนี่งอกเหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยงอกเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นออร์แกนิกนี่เห็นปะดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกงอกเ่ยเนี่ยงอกแล้วงอกแล้วเนี่ย เนี่ยปิดผมบางเนี่ยเห็นป่ะนี่เช็ดดูสินี่งอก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 นี่แล้วล้างออกง่ายแล้วล้างแชมพูก็ออกเพราะมันคือออร์แกนิกนะนะครับดูครับ In Kiss Magic Hair เฉียบโอ้โหแม่งเลย 情景美不思姐。